Say, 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 hey, hey now,
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมจะเจอกับฝนเป็นประจำนะคะ กับที่สวยๆแบบนี้สำหรับ Hermes Clinic ค่ะ แน่นอนค่ะ ฝนมาเจอแบบนี้นะคะ ได้ยินเสียงฝนแบบนี้จะต้องมีโปรโมชั่นสุดคุ้มมาฝาก ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้คุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่อยากสวยใสนะคะ แล้วก็อยากหน้าตึงหน้าเด้ง หน้าใส หน้าเป๊ะนะคะ ต้องเชิญได้เลยที่นี่ เพราะว่าเรามีโปรโมชั่นสุดคุ้ม ไม่ว่าจะเป็น meso fat ลดแก้มลดเหนียงนะคะ มาได้หน้าใสวิตามินผิวขาวออร่าโอ้โห เยอะมากๆเลยนะคะ กับโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ค่ะ ในราคาเพียงแค่ 1,500 บาทเท่านั้น คุ้มมากๆเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะสำหรับร้อยไหมนะคะ ใครที่อยากหน้าตึงหน้าเด้งนะคะ กับโปรโมชั่นร้อยไหมก็มีมาฝากกัน ในราคาสุดคุ้มเพียงแค่ 6,500 บาทเท่านั้น คุ้มมากๆนะคะ แต่ว่าไม่พอค่ะ ใครที่ซื้อโปรโมชั่นร้อยไหมนี้นะคะ เราแถมฟรีไปเลยกับโบท็อกซ์อีกด้วยล่ะค่ะ โอ้โห บอกแล้วว่าคุ้มมากๆ เพราะฉะนั้นต้องรีบมากันเลยนะคะที่ Hermes Clinic 5 วันเท่านั้นค่ะ ฟังดีๆ ฟังไม่ผิดนะคะ กับเทศกาลคริสต์มาสตั้งแต่วันที่ 25 ธันวาคม ถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะคะ มาทำสวยต้อนรับปีใหม่กันดีกว่าค่ะ กับ Hermes Clinic ค่ะ
Ooh, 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 I've been wishing for you. Ooh, ooh.